อย่าเพิ่งพูดนะโถสวัสดีครับผมมาครับผมกินขนมจีน น้ำยาปลา ไม่ได้ใส่ตีนนะวันนี้ อันนี้เส้น ครึ่งโลหน่อยๆโลนึงเหลืออยู่ เหลืออยู่แค่นี้ครับ น่าจะเหลืออยู่ประมาณเกือบครึ่งเลย อันนี้เส้นครึ่งโลนะ ดูน้ำซดจะไม่ได้แล้ว มันล้น มาครับ จีนทำเองครับ ลืมสำลักเลยพี่น้อง ผมซื้อผักมา ซดเข้าไป เขาเรียกว่าเข่าข้อป่ะ น้ำยามันขึ้นจมูกเลย เส้นครึ่งกิโลเนี่ย เบิ่งได้เป็นเนี่ย จนล้นถ้วยพี่น้องเอ้ย กินยากครับ กินยากยามันเฮียครับ มักโลภหลายเดี๋ยวผมกินทีละครึ่งโลนี่แหละครับ โอ้เบิ่งเส้นพี่น้องเอ้ย เส้นรอบนี้บ่ค่อยนุ่มปานใดครับ พอกินอยู่ดีที่น้ำยาแซ่บครับ ยามันเฮียข้นแห้งบ่ได้ เอาซ่อมดีกว่า
หมูหมูกับหมาที่ไหนจะพูดได้ พูดเหมือน
โอ้น้ำสิเบิดเริ่มเส้นหลายแห้ง เส้นมันบ่ถึกน้ำ กินยากคัก เส้นก็บ่ค่อยนุ่มปานใด อืม เส้นถึกน้ำเริ่มนุ่มแล้วครับ อืมช้อนบ่ได้เหี่ยเบิด อืมกินยากเนาะ ถ้วยมันน้อยครับ ถ้วยมันใหญ่อยู่แต่ว่าใส่หลายโพด อ่าสิเป็นโลนะครับรวมน้ำพร้อม อืม อืม เนี่ยสิเหงาในเด้อพี่น้องเอ้ย อืม เบิ่งกันตัวเนี่ย เส้น บักทั่วกับบักทั่ว รีบๆครับ
พี่ดูอันนี้นานไหม
บักทั่วเฝ้า
ทำไมพี่ดูอันนี้นาน
มันเลยรีบ
เดี๋ยวก็แบตหมดอีก
กินคำใหญ่ให้บ่เดี๋ยวมันติดคอพี่น้องเอ้ยติดคอตายบ่คุ้มค่า บ่คุ้มค่าอัดวิดีโอเนี่ย อื้อหือ มาลุ้นพี่น้องสิหมดบ่ เครื่องโลรวมน้ำก็ประมาณโลหนึ่ง นี่เรียกอะไรประมาณโลหนึ่งครับ ขนมจีนเนี่ยบ่รวมน้ำ หมดอยู่ครับพี่น้อง คลิปไม่สิเงา วิจารณ์ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับฝากติดตามให้ด้วยครับ